ก็สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะ วันนี้นะคะหน้าก็เอาหวย อ่าลาวนะคะ คือออกวันนี้นะคะ ก็คือมาให้ได้ชมนะคะ อันนี้เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็คือประเทศ อ่าลาวนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ มาค่ะ มาดู อันนี้นะคะลาวนะคะ น่าจะทำเป็นแบบอ่าจับเป็นชุดให้อย่างนี้นะคะเนาะ ทั่วให้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆก็ลองดูเนาะ หลักที่หน้าติ๊กไว้นะคะ ก็คือลองดูนะคะเผื่อ มันชนกับของเรานะคะ น่าจะทำเป็นอย่างนี้ให้นะคะเนาะ น่าจะใช้สูตรของรัฐบาลไทยนะคะ คือมาคิดเป็นนอยนะคะ อ่า อันนี้ มาคิดเป็นนอยมาคิดเป็นลาวนะคะ อันนี้อ่าเพื่อนๆพี่แคปดูเลย อันนี้ไม่ได้เขียนไส้ใหญ่นะคะ อันนี้นาคทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะเนาะแต่ไม่ได้ลงนะคะ ก็เพิ่งว่างวันนี้นะคะ ในนี้นะคะ ต่อหนึ่งชุดจะมีแค่สี่หลักนะคะ เพื่อนพี่อ่าเพื่อนๆพี่นับมาแค่สี่แล้วก็คือหยุดนะคะ แล้วก็ดูตัวรอบนอกนะคะ ดูตัวรอบนอกนะคะ เด่นนะคะ มีหกมีห้ามีสองมีสามนะคะแต่ถ้าดับมันอยู่นะคะ ตัวเลขมันจะมีอยู่แค่นี้ตามหลักนี้ได้เลยนะคะเนาะเนี่ยเพื่อนๆที่พี่ลองดูนะคะ วันนี้ไม่ได้ตัดให้นะคะ เพราะว่ามันไม่ทันแล้ว เพราะว่าอันนี้มันกี่โมงแล้ว เพราะว่าน่าจะลงหน่อยด้วยนะคะ นอยนะคะนอยหน้าก็ทำเป็นแบบใหม่นะคะ เพื่อนพี่นอยนี้คือนาคทำเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวนาคให้ดู นาคทำเหมือนหวยรัฐบาลไทยเลยนะคะใครชอบล็อกไหนก็คือจัดไปได้เลย ในหนึ่งล็อกจะมีแค่สี่ชุดนะคะ อันนี้นะคะของ V นะคะ หวยฮานอยน่าจะทำเฉพาะ V นะคะ เพราะว่า V นี่คือมันออกทุ่มนะคะเพื่อนเวลามันยังมีนะคะ เพราะว่าเผื่อวันไหนอ่านาคไม่มีเวลานะคะ ก็คือ V เนี่ยคือลงตอนไหนมันก็ยังทันนะคะเนาะ ถ้าเป็นนอยอย่างอื่นเนี่ยคือมันก็จะออกเร็วกว่านะคะ แต่ของ V นี่คือมันก็จะออกช้ากว่าเนี่ยค่ะ น่าจะทำลักษณะอย่างนี้นะคะ มันก็โอเคอยู่นะคะเพื่อนพี่สูตรของเขา มันจะทำเหมือนหวยรัฐบาลไทย เราตัดออกมาแล้วตัวเลขในหนึ่งมันก็จะมีแค่นี้ ไม่ได้มีเยอะแยะมากมายนะคะ เพื่อนพี่การทำตัวเลขทำแบบง่ายๆเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยเพื่อนพี่ดู มันก็จะออกมาแค่นี้แหละมันไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะ แต่นี่คือมันออกรอบนอกนะคะหวยออกนะคะเก้าศูนย์ศูนย์เก้าแค่นั้น เราหาตัวมาเด่นนะคะ อันนี้ก็จะเหลือหลักเก้าหลักเจ็ด อ่าหลักหกนะคะ เดี๋ยว หลักเก้า หลักเจ็ด แล้วก็หลักหก เนี่ยค่ะมันก็จะออกศูนย์เก้านะคะ คือน่าจะทำอย่างนี้นะคะถ้าเป็นของ V นะคะเนาะ แล้วของ V วันใหม่นะคะวันนี้ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นของวันที่ เนี่ยค่ะ อันนี้ยี่สิบหกนะคะก็คือวันนี้นะคะ ถ้าตัวเลขดับมันอยู่นะคะเพื่อนพี่ตัวเลขดับนี่คือน่าจะใช้อย่างนี้นะ ตัวเลขดับนะคะน่าจะใช้ตัวนี้อันนี้ดับของ วี พี นะคะน่าจะทำเรียงไว้อย่างนี้นะคะ แต่เมื่อวานนี้พูดถึงว่าเก้ามันดับดับหลุดนะคะ แต่คือสามมันยังอยู่ไงมันก็เลยจับขั้วกันได้นะคะวันนี้มีสองมีสองมีเก้ามีห้านะคะน่าก็อยากให้มันอยู่นะคะดับอันนี้ดับของ วี พี นะคะล่างอย่างเดียวนะคะนาคเน้นไปที่ล่างนะคะเพราะว่าล่างเนี่ยคือมันจะเอาง่ายนะคะเพื่อนพี่มันจะลงคะแนนง่ายนะคะแล้วก็ดูง่าย แล้วเลขหลักที่เอามาชนกันนะคะคือมันก็จะชนเนี่ยคือมันจะเด่นมาอย่างนี้แต่นาคยัง ในนี้นะคะนาคยังไม่ได้ตัดดับออกนะเพื่อนๆพี่ดูนะคะดับมันจะมีสองมีสองมีเก้ามีห้ามีหกมีเก้ามีศูนย์แต่ทีเนี้ยมันดับหลายตัวนาคไม่แน่ใจนะคะว่ามันจะอยู่หรือมันไม่อยู่นะคะเพื่อนๆพี่ก็ดูเลขที่มันเด่นนะคะเนาะเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ทำอะไรให้นะคะก็คือ อ่าเขาเรียกว่าคัดล็อกที่มันเด่นออกมาแล้วก็ขีดให้อย่างนี้นะคะเนาะเพราะว่าไม่ทันไม่ทันแล้วนะคะเนาะเพราะว่าอันนี้มันกี่โมงแล้วก็ไม่รู้สามโมงสี่โมงแล้วไม่รู้เนี่ย แล้วที่นาคไม่ค่อยได้ลงหวยรัฐบาลไทยนะคะนาคก็ คือตอนนี้นะคะนาคทำ <laughs> นาคทำหวยหุ้นนะคะเพื่อนพี่นาคทำหวยหุ้นนะคะจาก สูตรทดลองของนาคนะคะคือเอาหวยรัฐบาลไทยนะคะเอาสูตรหวยรัฐบาลไทยนะคะก็คือมาทำ อ่ามาทำเป็น อ่าอังกฤษนะคะ เป็นหวยหุ้นของอังกฤษก็คือเขาเรียกว่าสามรัฐนะคะ เนาะแล้วเมื่อคืนนะคะเมื่อคืน เมื่อคืนนี้ก็คือเป็นคืนของวันที่ มันทำวันที่ยี่สิบห้านะคะก็คืนของวันที่ยี่สิบหกเนาะที่ที่เขาออกนะคะใช่ไหมเออคืนของวันที่ยี่สิบห้านั่นแหละ เลขที่ออกนะคะเดี๋ยวนะเลขที่ออกเดี๋ยวนาคให้ดู คือนาคนาคนาคทดลองสูตรของนาคอยู่นะคะเพื่อนพี่เนาะนาคก็เลยไม่ค่อยได้ลงหวยรัฐบาลไทยนะคะแต่มันจะใช้แนวคิดเดียวกันนะคะใช้แนวคิดเดียวกันนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้ของอ่าอังกฤษนะคะสามรัฐนะอันนี้จะเป็นของอังกฤษ สามรัฐมันก็จะออก เลขล่างสองสามนะคะจะออกเลขล่างสองสามนะคะมันก็จะออกมาประมาณนี้เด่นนะคะมันจะมีเด่นศูนย์นะคะ แล้วก็เด่นสองแต่ดับเนี่ยคือนาคยังไม่ได้ดับนะคะเพื่อนพี่เนาะเพราะว่าอันนี้คือมันดับสองเหมือนกันแต่นาคไม่ได้ดับนะคะเนาะ ไม่ได้ดับนะคะเราก็ดูที่หลักศูนย์ หลักศูนย์แล้วก็หลักสองนะคะ หลักศูนย์แล้วก็หลักสองมันก็จะมีอยู่แค่นี้ค่ะมันไม่ได้ไปไหนนะคะตัวเลข อันนี้คือรอบนอกนะคะคือในตัวนะอันนี้คือในล็อกนะคะเนี่ยตัวเลขมันก็จะมีอยู่แค่นี้ค่ะเพื่อนๆพี่ไม่มีอะไรนะคะแต่ถามว่า อ่า ใช้ได้ไหมคือโอเคแล้วนะคะคือผ่านแล้วผ่านการทดลองแล้วเดี๋ยวถ้านาคว่างนาคจะลงให้ดูนะคะสามรัด หวยหุ้นนะคะเพื่อนพี่สามรัดนะหวยหุ้น เพราะว่าตอนนี้ฝนมันตกนะคะหน้าก็ คือค้าขายนะคะก็คือคนจะไม่ค่อยมีนะคะเนาะหน้าก็ต้อง อ่ามาดูยี่กี่มาดูหวยฮานอยนะคะซึ่งว่ามันออกทุกวันนะคะเพื่อนพี่เราก็ อันไหนที่มันได้คะแนนเราก็จัดไปนะคะเนาะเพราะว่าตอนนี้ พายุเข้านะคะที่ร้านก็ไม่ค่อยมีคนนะคะ ก็มีเวลาทำทำทำหวยนะคะก็คือของ เนี่ยค่ะ ใครจะชอบแบบไหนก็คือจัดไปอันนี้ของฮานอยนะคะเพื่อนพี่ดูแต่ถ้าว่างคือมัน เนี่ยถ้าใคร คืออันนี้ดับนะคะเป็นเลขดับนะเพื่อนพี่ต้องค่อยๆดูค่อยๆศึกษาไปนะคะ เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวจะตัดให้อีกทีหนึ่งนะคะเนาะแต่วันนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินเดี๋ยวมันจะโหลดลงยากนะคะ อันนี้ฮานอยฮานอยนาคลงแต่ของ V นะคะ แต่ถามว่าตัวเลขเยอะไหมไม่เยอะหรอกค่ะเพื่อนพี่ถ้าเข้าใจถ้าเข้าใจเอานะ ก็หน้าก็ลงคะแนนทุกวันนะคะ เมื่อวานนี้ก็ จัดไปที่เออไม่ใช่เมื่อวานดิวันวันก่อนนะคะที่หวยลาวนะคะก็เก้าเก้าแล้วก็ หวยสามรัด หุ้นสามรัดนะคะ ก็สองสาม เนี่ย ถ้าสมมุติว่าหาตัวมาชนอีกนะคะเพื่อนพี่เนี่ยตรงเนี้ยคือตัวเลขนะคะมันจะทำแบบคล้ายๆกัน เนี่ยมันจะทำแบบคล้ายๆกันเลยนะคะ เราต้องหาตัวมาตัดอีกให้ตัวเลขมันน้อยหลักลงอย่างน้อยๆให้มันมีแค่สองหลักคือมันจะใช้ได้เลยนะคะ แต่นี้คือมันไม่มีเวลาแล้วนะคะก็เอาประมาณนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวงวดไหนนะคะที่ที่มัน มันซอฟได้เยอะๆนะคะก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะคะแต่ตอนนี้นะคะหน้าก็ ต้องพึ่ง วี ไอ พี พึ่งลาวพึ่งสามรัฐพึ่งดาวโจรไปนะคะพายุเข้านะคะเพื่อนพี่ ก็ประมาณนี้นะคะ อ่าเนี่ยค่ะ